ดูเรื่องของเหตุการณ์ไฟไหม้กันบ้าง แต่ว่าเรื่องนี้ต้องใช้คำว่าเคราะห์ซ้ำจริงๆนะคะ
อืม อ๋อ
มีร้านขายอาหารสัตว์อุปกรณ์สัตว์เลี้ยงที่จังหวัดเชียงราย เขาอยู่ที่อำเภอแม่สาย เมื่อปีที่แล้วเนี่ยช่วงที่แม่สายน้ำท่วมหนัก
เขาก็โดนน้ำท่วม
ใช่
อ๋อ
ถูกน้ำท่วมเขาบอกว่าคราวนั้นเนี่ยเสียหายไปเอ่อหลักสิบล้านก็ว่าได้นะหลักล้านถึงหลักสิบล้านก็ว่าได้
โอ้โฮ อืม
เพิ่งจะสต็อกของมา
แต่ก็เรียกว่าเพิ่งฟื้นฟูเสร็จเพิ่งจะเริ่มเก็บของเอาไว้ขายว่างั้นเถอะ
ใช่ เตรียมสั่งสินค้ามาปรากฏว่ามาถึงตอนนี้ถูกไฟไหม้นะคะ
โอ้ไฟไหม้
เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ร้านขายอาหารสัตว์และอุปกรณ์เลี้ยงสัตว์ที่แม่สายค่ะ ปรากฏว่านอกจากสินค้าภายในร้านจะได้รับความเสียหายแล้ว เหตุการณ์นี้ยังมีสัตว์ถูกไฟคลอกตายอีกหลายตัวด้วย เบื้องต้นคาดว่าความเสียหายโดยรวมไม่น่าจะต่ำกว่า สามสิบ ล้านบาทค่ะ ไปดูภาพช่วงที่เกิดเหตุนะคะ นี่คือภาพที่มีการบันทึกไว้ได้นะคะ จะเห็นว่าเปลวไฟนี่โหมลุกไหม้
อืม
ร้านพลอยปลาตู้แอนเพชรมาร์ทนะคะ ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านค้าส่งค้าปลีกอาหารสัตว์สัตว์เลี้ยง และอุปกรณ์การเลี้ยงสัตว์ขนาดใหญ่ค่ะ อยู่ที่แม่สายจังหวัดเชียงราย เปลวเพลิงนี่คือลุกไหม้อย่างรุนแรงและก็รวดเร็ว เนื่องจากว่าภายในร้านเนี่ยมีสินค้าที่เป็นเชื้อไฟอยู่จำนวนมากเจ้าหน้าที่ต้องระดมรถดับเพลิงจากหลากหลายเทศบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลแม่สาย เทศบาลตำบลแม่สายมิตรภาพ เทศบาลตำบลเวียงพังคำ รวมแล้วเนี่ย สิบห้า คัน รวมถึงมีอาสากู้ภัยจากอีกหลายสมาคม เข้ามาช่วยกันดับไฟเต็มที่ค่ะ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ ถึงจะสามารถควบคุมเพลิง ไม่ให้ลุกลามไปยังอาคารข้างเคียงได้ แม้จะควบคุมเพลิงไว้ได้ แต่ปรากฏว่าเสียหายหนักมาก
คนน่ะ คนน่ะหนีไปได้ด้วยอา
ใช่ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ แต่ความเสียหายเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมาก โครงสร้างอาคาร สินค้าภายในร้าน มีนก มีเต่ามีกระต่าย
โอ้โฮ
มีหนูแฮมสเตอร์ หลายสิบตัว
น้องหนีไม่ได้
ใช่ น้องหนีออกไปไม่ได้นะคะ
อืม
น้องก็ถูกไฟคลอกตายอยู่ในร้าน ช่วยออกมาได้จำนวนหนึ่งเท่านั้นค่ะ เจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าเมื่อช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้ว เพิ่งจะถูกน้ำท่วมหนัก
อ๋อ ครับ
อย่างที่เราคุยกันไปเนี่ย เจ้าของร้านบอกว่าคราวนั้นเนี่ยเสียหายหนักประมาณสักหลักล้านถึงหลักสิบล้านด้วยซ้ำไปนะ รอบนี้เปิดมาเนี่ยก็สต็อกของสั่งของมาเพราะเพิ่งจะฟื้นฟูใช่ไหม
ครับ
เตรียมที่จะขายอีกปรากฏว่ามาเกิดไฟไหม้รวมแล้วเนี่ยน่าจะเสียหายประมาณสัก
อืม
สามสิบ ล้านบาทนะคะ ตอนที่เกิดเหตุตัวเองก็อยู่แถวนี้แหละ เพราะว่าบ้านกับโกดังของของของร้านเนี่ยมันก็อยู่ในบริเวณเดียวกัน
ครับ
ตอนนั้นคือต้องเอาตัวรอดออกมาก่อนนะคะเรียกว่าไฟไหม้ครั้งนี้หมดตัวจริงๆนะคะะลองไปฟังเสียงสะท้อนจากเจ้าของร้านค่ะ
อืม
ช่วงที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยเราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ในบ้านค่ะ เพราะว่าร้านกับโกดังกับบ้านนะอยู่ในพื้นที่เดียวกัน แต่ว่าเออมันมีพื้นที่ที่แบบแยกระหว่างโกดังกับบ้าน แต่ทุกคนนะคะสมาชิกทุกคนในครอบครัวคืออยู่ในบ้าน แต่ว่ารั้วทุกที่ทุกอย่างคือมันล็อกหมดค่ะ ก็ต้องพยายามหนีเอาชีวิตรอดออกมา
ความเสียหายทั้งหมดเลยใช่ไหมเสียหายทั้งหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลยค่ะ ไม่เหลือเลย ช่วงน้ำท่วมยังเหลืออยู่ แต่ตอนนี้คือไม่เหลือจริงๆ
อืม
อ่านี่เจ้าของร้านบอกว่าตอนน้ำท่วมเนี่ยยังจะพอมี
เหลือเอามาใช้ต่อได้บ้างตอนนี้ไฟไหม้ไม่เหลือเลยเธอบอก
เหลืออยู่บ้าง อืม ไม่เหลือเลยจริงๆนะคะ ร้านนี้เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นร้านจำหน่ายอาหารสัตว์อุปกรณ์เลี้ยงสัตว์แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่เปิดให้บริการกับคนแม่สายมาร่วมกว่า สามสิบ ปีนะคะ เมื่อคราวที่แม่สายเกิดน้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมาที่ร้านก็ถูกน้ำท่วมสูงเสียหายหนัก หลังจากน้ำลดร้านก็สั่งสินค้ามาสต็อกไว้ แต่ว่าล่าสุดก็มาเกิดเหตุไฟไหม้เสียหายหนักซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ